ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับสมาชิกช่องทุกท่านและสำหรับสมาชิกหน้าใหม่ที่ยังไม่ติดตามช่องผมนะครับตอนนี้นะครับท่านเทพเพนกวินตาเดียวของเรามี emote เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมวู้ นะ emote สุดเท่นะที่พวกคุณสามารถ summon ท่านได้นะครับถ้าพวกคุณมาสมัครสมาชิกช่องของผมนะครับพวกท่านก็ได้ spam emote เทพเพนกวินในช่องแชทของผมได้ทุกเมื่อทุกที่ทุกเวลานะครับผมนะครับไปสมัครเลยนะครับขอให้พลังท่านเทพเพนกวินจงสถิตอยู่กับพวกท่านทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องผมนะครับ เอาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม Doublekill Phatbeet นะครับวันนี้กลับมากันอีกครั้งกับเกม LINE Rangers นะครับผมครับก็หลังจากที่เรารอมาเกือบแปดชั่วโมงนะครับบวกซ่อมบำรุงเซิร์ฟเวอร์ไปอีกครึ่งชั่วโมงนะครับก็ถือว่าวันนี้ผมอัดคลิป late มากเลยนะครับตอนนี้ ประมาณทุ่มเศษนะครับผมเพราะงั้น วันนี้คลิป LINE Rangers ที่ผมอาจจะลงน่าจะลงประมาณสักสามทุ่มเศษๆนะครับถ้าเป็นไปได้นะผมน่าจะดึกมากนะครับก็ อดใจรอกันด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้มันอัปเดต late อะนะครับผม ฮะโอเคก็ตอนนี้ Ranger ใหม่นะครับตู้ลุงมาแล้วนะครับ อ่าก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับแจกตั๋วลุง เอ่อป้อมใหม่นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับวันนี้ก็จะมาดู Ranger ใหม่สามตัวแล้วก็ดูไอหอคอยอนันต์ใหม่แล้วก็ stage หลักยากอันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับผมยังไม่ได้เล่นถึงด่านเจ็ดสิบสองเลย <laughs> ยังไปไม่ถึงเลยยังไม่ผ่านไอ้ไอ้นะที่เขาบอกสี่สิบแปดในตำนานใช่ป่ะนะครับก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่นานมากนะครับ ใช้เวลาไปแปดชั่วโมง คือเมื่อกี้ผมจะอ่านละ ไปไปมามันบอกเอ่อซ่อมบำรุงเซิร์ฟเวอร์อีกครึ่งชั่วโมงก็แบบอ้าวโอเคเอาที่สบายใจนะครับ ซ่อมได้ซ่อมไปนะเอาให้มันจบๆแล้วกัน นะครับ ก็เดือนนี้เป็นอวยธาตุไม้นะครับผม เพราะเอ่อสองเดือนที่แล้วเป็นอวยธาตุน้ำอุ้ยผมยังไม่รับนี่หรอโอ้ ยังไม่รับของโทวะโอเค โทวะก็รอปั้นนะจ๊ะ อ่ะเรามาดูใครก่อนดีครับเรามาดูตัวฟรีก่อนดีกว่า <laughs> นะแล้วเราไม่หวังกับตัวฟรีวะโคนี่นะครับอ่ะ โคนี่ราชาคีย์บอร์ดนะครับโอ้ นี่น่าจะเป็นตัวฟรีตัวแรกใช่ไหมที่เป็น skill ร่างโคลน ตัวฟรีตัวแรกนะครับ สายว่องไวอ่า โอเค ทีนี้เราต้องมาลุ้นกันนะว่า damage จะทะลุมาตะไหมนะครับ ระยะยืนก็โจมโอเคไกลอยู่อ่ะ คีย์บอร์ด special โจมตีศัตรูด้วยการบรรเลงคีย์บอร์ดอันล้ำค่า damage สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ stun ศัตรูสามวิเปลี่ยนธาตุไม้เป็นไร้ธาตุ คนไม่ค่อยชอบใช้เนาะไอ้พวกเปลี่ยนธาตุไปไร้ธาตุเนี่ยคนไม่ชอบชอบเลยมันจะดีกว่า ถ้าเป็น มันก็ไม่ได้เนาะไอ้เปลี่ยนไฟเป็นน้ำคนก็ไม่ชอบใช้ มันดูยังไงมันเหมือนจะ backfire ใส่ตัวเองอะนะครับ เป็นไรธาตุน่าจะนั่น อ๋อ อันนี้เป็น damage สอง skill นะ เป็น damage ต่อกับ damage อ่าจังๆ อ่า damage ต่อนี่ลด damage ศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดอัตราเกิด critical hit ของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค อ่า ประมาณนี้นะครับ damage ไม่ทุอมตะนะผม ทีนี้มาดูตัวที่ผมคิดว่าน่าจะทีเด็ดดีกว่านะ มูนนะครับผม มูนเจ้าชายกีตาร์นะทำอะไรได้บ้าง เอ่อ เป็นสายพลังนะครับ skill ร่างโคลนอีกแล้วนะครับผม ดีดีน่าจะยืนใกล้อยู่ อ่า แทงนะครับ เรามีแทงละ แทงร่างโคลน อ่า ได้เวลาแสดงแล้วนะครับ เล่นกีตาร์อย่างสง่างามเพื่อสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวก เพิ่มอัตราหลบหลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังชีวิต สองร้อยสิบ เฮ้ย เฮ้ย ดีนะที่ผมได้โทรว่ามา <laughs> ดีละ ดีละ ดูจาก skill แล้ว โอเค โอเค ไปเอาแสงมืดดีกว่า โอเค กีตาร์สุดโหด โจมตีศัตรูด้วยการแสดงอารมณ์แรง <laughs> ลบลบศัตรู ลดต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิ damage สามพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ knockback นะครับ ไม่ทะลุอมตะนะ แต่มีลบ buff โอเค อ่า แต่แร่ก็น้อยเนาะ แร่พันสอง นี่แร่เก้าร้อย โอ้โห อันนี้ข้อดีของเดือนนี้น่าจะแร่น้อยเนาะ <laughs> อย่างเดียวนะครับ ทีนี้มาดูตัวทีเด็ดดีกว่านะ เรามาลุ้นกันว่าแสงมืดตัวนี้จะเป็น meta ได้ไหมมาดูกันนะครับ อ่า แสงมืด เอ่อ ในรอบนี้เป็นไหวพริบนะครับ ถ้าแสงเบาจักรพรรดิวอกนะครับ โคตรเท่เลย อ่า เป็นพริบแร่พันห้าเยอะนะ แร่เยอะอยู่ สิบเอ็ดวิ โอเค แล้วโจมตีไกล อาจจะเป็นตัวป่วนใหม่ก็ได้นะ นะครับ อาจจะ skill เหมือนโคนี่นพนันก็ได้ ถ้าถ้าได้นะ ถ้าถ้ามันใช้แทนได้ผมก็จะเอานะ ถ้าถ้าเป็นไปได้ อ่า มีตัดแว่ แต่อีก skill หนึ่งนะ หน้าแปลก นี่คืออะไร ต่อต้านลำนำ โอ้ ฮะ ว้าว อันนี้ของใหม่ใช่ไหม ต่อต้านลำนำเนี่ย โอ้โห ต่อต้านการหลงเสน่ห์ หลงเสน่ห์ก็คือลำนำนะ อ่ะ มาดู skill แรกของบาจักรพรรดินะ Death Metal นะ อืม ชัดเจน โอ้โห ลบอมตะ ลบ buff หกวิ อ่า หยุดยั้งการลบ debuff ของฝั่งตรงข้ามหกวิ อืม damage สามพัน อืม น่าสน น่าสน อ่า การมองหาเวทใหม่พอดี น่าสนอยู่ โยกหัวแสดงโชว์ปิดท้ายที่สุดยอดเพื่อสร้างผลลัพธ์ด้านบวกแก่พรรคพวกเพิ่มอัตราหลบทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราใช้ทักษะ หกสิบ เยอะกว่ามูเยลี่ นะสองเท่า เยอะกว่ามูเยลี่สองเท่าตัว ว้าว น่าใช้ได้นะนะครับแสงมืดเดือนนี้น่าจะสามารถติด meta ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวเพราะว่า เอ่อ skill ที่เยอะกว่ามูเยลี่สองเท่าตัวนะครับแล้วก็ skill แรก ก็เกรียนนะครับมี damage ในตัวด้วยนะครับ damage ในตัวลบอมตะลบ buff นานด้วยแล้วเป็นวิด้วย อืม อันเนี้ยน่าจะป่วนได้ดีเลยนะครับสามารถป่วนฝั่งตรงข้ามได้และอีกอย่างคือ ฝั่งตรงข้าม ลำนำไม่ได้ นะครับ <laughs> นี่แหละข้อดีแต่ไม่รู้ดูดได้ป่ะนะนะถ้า อาจจะดูดได้แต่ถ้าลำนำคือไม่ได้ นะ ลำนำไม่ได้เลยการันตีนะครับโอ้ สุดก็คือเดือนนี้มี ตัวฟรีสองตัวแรกนะที่มี skill clone นะครับแต่ skill โดยภาพรวมก็นะก็เกรด B นะ ตัวเกรด B สองตัวกับตัว tier tier A บวก นะ tier A บวกตัวตัวหนึ่ง นะครับ อ่า โอเคแสงมืดผมให้ผ่านนะครับผมให้ผ่านใช้ได้ใช้ได้อ่า เฮ้ยผมจะเปิดดีไหมหรือผมจะรอ ผมว่าผมรอไอ ผมรอเพิ่มโอกาสบาวดีกว่า นะถ้าเป็นไปได้นะผม ผมว่าผมไม่กล้าเปิดจริงๆผมเคยย้ำเลยใช่ไหมว่าไอ้วันแรกแบบเนี้ยของเดือนที่เป็นตัวฟรีอ่ะมันจะไม่เพิ่มโอกาส นะเพราะงั้น มันโอกาสยากมากเลยที่ตัวใหม่จะออกนะครับ อ่ะแต่ลองเปิดหน่อยก็ได้เดี๋ยวเอ่อห้าตัวเดี๋ยวผมไป ไปฟาร์มใหม่ก็ได้นะ stage วิ่งง่ายจะตาย ห้าตัวสิบตัวเอาเหอะ อืม ผมเปิดเหลือสักห้าสิบเพื่อน เปิดสักสามเผื่อจะออกมั้ง ไม่รู้นะ ผมไม่อยากเปิดมันไม่เพิ่มโอกาส อืม เจ็ดดาวล้วนๆนะ ถ้าไม่เพิ่มโอกาสก็ก็นั่นนะเตรียมเจอกับเจ็ดดาวแล้วนะเจ็ดดาวมันเลย โอเค เดี๋ยวรอไว้ก่อนรอไว้ก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ เอ่อ stage พิเศษมีเพิ่มไหมอ่าใช่ใช่โอเคมีดาวขนนกเยี่ยมเลยใจฟาร์มต่อนะ แล้วก็จะมีดาวเหรียญด้วยดาวเอ่อ ดาวกบนะครับดาวกบที่มันจะเปิดตามช่วงแล้วก็ดาวอุปกรณ์นะครับ อ่า เอ่อทีนี้มีโอ้โห <laughs> เดี๋ยวขอไปล้างเกียร์แป๊บนึง มันมีด่านใหม่มาฮะแต่ ต้องจัดการกับเกียร์ที่เอ่อรกมาตั้งแต่โคลโบที่แล้วก่อนนะครับโอเคมีคนไปถึงหกสิบสามแล้วนะครับไวใช้ได้ดีทีเดียว นะ อ่ะ ดูซิมันจะยากแค่ไหน มามามาโอ้อวยไฟซะด้วย อวยไฟแบบนี้ อ่านักสื่อผมบอกโอ้ชิวชิว ชิวชิวๆเลยวันนี้คงไม่น่าได้เปิดตัวเนาะนะครับเดี๋ยวไอ้ตั๋วเก็บรอเพิ่มโอกาสไอ้บาวมาเลย ผมคิดว่าบาวน่าสนใจนะครับ บาวน่าสนใจเลย นี่ไงเจอเจอวินนักสื่อเข้าไปอะ ดูว่าจะชนะยังไงอะอ่ะ อุ้ยตายนักสื่อตายเดี๋ยว ให้เขาแบกมาไม่ได้ เราต้องมีแนวหลังด้วยนี่ โอ้เดี๋ยวข้างบนตายไปเหรอโอเค ช่างเถอะ ไอสองอันหลังก็ไม่ต้องการแล้วต้องการอันละ หลังสุด อันหลังสุดสองตัวชิวๆ มาอีกสองตัว จบยัง เรียบร้อยโอเค ชิวๆนักสืบแบกครับชิวๆครับผม โอเคหกสิบสอง อันนี้เป็นเพิ่มอะไรครับ ใครได้ buff โอ้โหน้ำ buff อย่างนี้ เอ่อขอเปลี่ยนทีมแป๊บเอ่อเรามีบาวสิบสามชิวๆเรามีบิวชิวๆเรามีอินุ <laughs> เรามีอินุ <laughs> เรามีคาริส let's go boy และเรามี เลโอนาร์ดบิน let's go I think this good now ไหวเนาะ ผมว่าไหวโหคิดดูถ้ามีทวาไหม แสดงว่าหกสิบสามต้องเป็นเพิ่มไม้ใช่ป่ะงั้นก็ดี อ่า ถ้าไม่ว่าอะไรผมเอาเผื่อไปเลย เน้นๆไว้ก่อนนะ ขอเน้นๆ ไหนมันอวยน้ำอะอวยไปหมดเลยอ่ะ มา คงแทงได้อะเราเรายัดแทงสองไปน่าจะไหวอยู่ โห คุณเห็นเร็วนาดบินไหมป้อมแตกเลย โอ้จบแล้วเหรอ โอ้ <laughs> น้ำทั้งทีมนะจบไวมากนะครับเคลียร์หมดเลยว้าว โอเคถ้าอย่างนั้นก็ ด่านต่อไปก็ หกสิบสามถ้าอย่างนี้ก็เรียกเอ็ดเวิร์ดบิน เอ็ดเวิร์ดบินได้โอเคเมื่อกี้ผมผมพูดไปว่าป้อมนะพูดผิดนั้นต้องเป็นกง <laughs> พอดีเล่น พี พี บ่อยไม่ได้เล่นหอคอยอันนั้น นานนะอืมแต่ไม้ดีๆต้องบอกว่าไอ้ไม้ไอดีเนี้ยผมไม่ค่อยมีตัวดีๆไงนะเพิ่งได้เซซึนะมาใหม่ เอาไงดีฟะ เอามาตาดเลยได้ปะเออ เอามาตาดหน่อยแล้วก็เอา อืม อ่าช่วยไม่ได้ ถ้าไม่ใช้ไอเทมจะผ่านไหมมาดูกัน ดูว่าพลังของเอ่อ ไม้ห้านะ ไม้ห้าคน เอาที่สบายใจนะ โอ้โห โอ้เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยตาย เอเลนเรายังเจาะไม่ถึงนะตายซะแล้ว อ่ะเอาเถอะเราเอาข้างหลังก็พอ แต่เมื่อกี้คือไอ้ด่านตีกงนี่อย่างฟินเลยแบบแป๊บแป๊บจบละ มันมีตัวตีไก่อ่ะมัน มันทำเรนเจอร์เราตายโอเคเรียบร้อย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ LINE Rangers วันนี้ในค่ำคืนนี้นะครับ ที่เราจะต้องเฝ้ารอถึง เก้าชั่วโมงอะถึงจะได้ทำคลิปนะครับผม อ่ะเดี๋ยว ก็รอนะครับเดี๋ยวสี่ทุ่มคืนนี้ก็จะได้ ลุยหกสี่ หกห้า หกหกต่อนะครับ เราไม่รู้จะยากแค่ไหนนะ อ่า ส่วนใครที่รอเพิ่มโอกาสบาวก็รอนะผมก็จะรอด้วยนะครับผม อยากได้นะได้มาก็ดีนะครับได้มีอะไรกินเกียนเล่นนะครับผม อ่าวันนี้อาจจะแทงคาริสได้ นะครับมาใช้แทนไปก่อน คือคือมันน่าน่าจะจะจะเกียนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากจริงนะสำหรับการรับชมนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปอย่าลืมนะฝากกดไลค์กด sub เป็นใจผมต่อไปด้วยนะครับผมก้าวสู่ สองหมื่น sub ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ